ไอ้ถนนปิดสะพานนู้นเลยเนี่ย
ครับ
ฮะ
โอ้โหน้ำเยอะจริงๆครับ สุดยอดเลย เอ่อวังวังสองสามมือพ่อไอ้น้ำน้ำนี่ล้นนี่เล่นปะ
สองขาเนี่ย
หัวหัวตะขามได้ปะเนี่ย
ถึงนู่นถึงรถนู่นเลย
โอ้ไปถึงรถนู่นเลย
ข้ามสะพานไม่ได้
เอาข้ามไม่ได้วันนี้ข้ามได้แล้วนะครับน้ำลดลงนะครับ แรงมากได้ปลาอะไรบ้างครับ
ได้เพิ่งมา
<laughs> เพิ่งมาโอเคครับ โอ้โหดูมวลน้ำครับไหลทะลัก เยอะจริงๆครับ เป็นน้ำตก เลยนะครับเป็นน้ำตกขนาดใหญ่เลยนะครับ ไหลหลากท่วมนะครับ สะพานข้ามได้แล้วนะครับสะพาน จาก บ้านชวนบำเหน็จนรงค์นะครับลัดมาทางเขื่อนลั่นสุหอยขมนะครับลูกออกไปลูกแป้งท่ากูบได้นะครับลูกออกไปที่ตะกูทองนะครับ พี่น้องที่มาทางนี้สามารถที่สัญจรมาได้นะครับเพราะสะพานข้ามได้แล้วนะครับ อ่าวานเลย ดูหวานปลานะครับ จะลุ้นปลาที่มากับน้ำนะครับ พลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับพี่น้องประชาชนก็ หาปลานะครับ ติดหรือเปล่า ไม่มี <laughs> ลุ้นใหม่ครับ
ปาด
เป็นตาย่านหลายพ่อแม่พี่น้อง อ่า ปริมาณน้ำในแม่น้ำชี ก็ ช่วงที่น้ำไหลนี่ประมาณเมตร
โอ้ผมที่แล้วยุพันธาแต่กำลังน้ำ
ปาด กำนัน ตาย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 
บ้านเลยนะครับ
อยู่บ้านซาดค่ะ
บ้านบ้านซาดนะครับ
จ้ะ จ้ะ
บ้านซาดตำบลส้มปล่อย
ตำบลส้มปล่อยค่ะ
ตำบลส้มปล่อยหมู่ที่เท่าไหร่นะครับ
บ้านบ้านซาดหมู่หก หมู่หกค่ะหมู่หก
บ้านซาดหมู่หกนะครับ
ยำรับดีๆ ส่วนมันเพียกอะไร สมนาเช็ดต้นไม้มันนี่เนาะ
สมนาเช็ดต้นไม้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเลย
เป็นยังครับผมบอกประมาณนี้บอก
อะไร
ถ้าผมรู้ผมไม่ให้ถักทั้งนี้
เออ
ผมไม่ให้ถัก
บรรยากาศน้ำป่าไหลหลากนะครับที่เข้ามาในพื้นที่ของบ้านหนองม่วงนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ข้ามสะพานไปเพราะสะพานก็เสียวเหมือนกันนะน้ำ สะพาน
ปีใหม่
เออเป็นไง เข้าไปเบิ้งของข้างในดิเห็นเลย มาเบิ้งชาวบ้าน มาเบิ้งชาวบ้าน เออ ประมาณเลิกบ่ นายเอิก
ครับผม
เราได้เอาเอาอย่างมาได้เนี่ยบ่
คนฟองอะครับ ไอ้คนฟองออกอพยพได้เมื่อบ้านนะครับ
เอาออกมาได้เหมือนทุกอย่างบ่ได้บางส่วน
เป็นบางส่วนครับบางส่วนกันยก ขึ้นสูงครับ
อืม
ทั้งนี้ก็เอาออกประทัดนะครับด้านข้างนะครับ
อืมพังมันไป
ออกประทัดเลยนะ
พนังกั้นน้ำแม่น้ำชีขาด ทำให้น้ำไหลทะลัก เข้าสู่หมู่บ้าน ท่วมบ้านเรือนราษฎร ในหมู่บ้านซาดหมู่ที่หกแล้วก็บ้านโนนเชือกหมู่ที่สาม ระยะขาด ก็ประมาณสักยี่สิบเมตร ลึกก็ประมาณสัก สามเมตร ความกว้างยี่สิบเมตรน้ำจากแม่น้ำชี ไหลทะลักเข้าไปอย่างรวดเร็ว ชนิดเก็บข้าวของไม่ทัน พี่น้องในหมู่บ้าน เดือดร้อนไปตามๆกัน เราก็ในชุมชนเราก็พยายามช่วยกัน ช่วยกันเก็บสิ่งของให้ขึ้นจากให้ให้ขึ้นที่สูง อย่างกรณีพวก ไก่พวกอะไร <coughs> ต้อง ขึ้นต้นไม้อยู่ บ่อปงบ่อปลาเรียบ ซึ่งใน คันไอ้ผนังกั้นน้ำแม่น้ำชีเนี่ยก่อสร้างมาก็สิบกว่าปี โดยโดยงบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิแต่ทีนี้ สาเหตุที่มันขาดโดยสันนิษฐานเบื้องต้นก็คงคิดว่าน้ำมันซึมลอด อ่ามันจะอาจจะมีทางน้ำมีอะไรเพราะว่าอีกอย่างนั้นก็ ก่อสร้างมานาน ทำให้น้ำไหลลอดใต้ ผนังกั้นน้ำไป แล้วก็ทรุดลง ขาด ท่วมพื้นที่การเกษตรตอนนี้ก็คิดว่าประมาณหลายร้อยไร่ นาข้าวบ่อปลา ไก่หมูต้องอพยพโชคดีไก่ก็ยังขึ้นอยู่กับต้นไม้แต่เสียดายไม่ได้ไปถ่ายทำเพราะว่ารีบ เก็บสิ่งของ ช่วยกันพี่น้องชาวบ้านช่วยกันทุกคน ครับในรอบสิบปี สิบกว่าปีไม่เคยมีตั้งแต่สร้าง พนังกั้นน้ำมาก็เพิ่งเจอนี่แหละเพราะว่า ระดับน้ำจากแม่น้ำชีมันจะล้น คัน พนังกั้นน้ำอีกห้าสิบเซนนะมันก็รับน้ำหนักไม่ไหวเพราะว่าคัน พนังกั้นน้ำเนี่ยมันก็สูงสองเมตรกว่า มันขาดน้ำก็ มาอย่างเร็วเลยแทบตั้งหลักไม่ทันเลย แค่นั้นละ
หยุดยังไงเนี่ยนะ
หยุดครับกดจุดลดละ มันเข่าบ้านละไผ่
ยังยังไม่ได้กดหยุดนะครับ
ไม่ใช่
เวลามันเดินอยู่
ละ